สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าโชคลาภของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนกองนี้ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากนะคะ เป็นเรื่องราวของความผิดหวัง เสียใจ เสียใจขั้นรุนแรงเลยนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะสูญเสียของที่ตัวเองรักนะคะหรือว่าสูญเสียสิ่งมีค่าของตัวเองไปนะคะ แล้วก็คนกองนี้ค่ะที่ผ่านมาจะมีการต่อสู้กับงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องพยายามถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คือคนกองนี้ค่ะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้ดีนะคะ ต้องใช้ความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเนี่ย คุณต้องใช้ความพยายามทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ แต่แม่หมอบอกเลยนะคะว่าโชคลาภของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมองว่าจะเป็นการรีเซ็ตระบบใหม่ทั้งระบบนะคะ ในตัวคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ได้เวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ จากนี้ต่อไปชีวิตของคุณจะเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ การงานที่มันเคยยุ่งเหยิง ที่มันเคยอีรุงตุงนางนะคะ หรือว่าใครที่ตกงานอยู่นะคะ ตอนนี้คุณจะได้งานนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สถานการณ์ชีวิตของคุณจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ สถานการณ์ทุกอย่างมันจะราบรื่นมากนะคะ ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องกังวลเลย หรือถ้ามีเรื่องที่ต้องกังวลเนี่ยแม่หมอก็มองว่าคุณสามารถรับมือกับปัญหาได้ดีนะคะ แต่มองว่าปัญหาก็ทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาที่จุกจิกอะไร เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้นะคะ ไม่ได้มีอะไรต้องกังวลใจเลยนะคะและหากมีปัญหาเนี่ยก็มีผู้ใหญ่พร้อมที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอยู่นะคะ ก็จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือนะคะ ถ้า ถ้าเดือดร้อนนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยก็คืออาจจะต้องระมัดระวังความใจดีของตัวเองนะคะ เพราะว่าคนกองนี้เป็นคนขี้สงสารนะคะ เวลาเห็นใครลำบากก็อยากจะช่วยนะคะ จนบางครั้งเนี่ยคนกองนี้คือช่วยจนตัวเองเดือดร้อนเลยก็มีนะคะ อยู่บ่อยครั้งเลย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังความใจดีของตัวเองนิดนึง ถ้าจะทำอะไรหรือว่าจะให้เงินใครหรือจะให้ความช่วยเหลือใครก็ต้องประมาณตัวเองก่อน ประเมินตัวเองก่อนว่าตัวเองสามารถช่วยเหลือเขาเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าช่วยจนตัวเราเดือดร้อนอย่างเงี้ย แทนที่จะได้บุญมันกลับจะได้บาปแทนนะสิแล้วก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ว่าคนกองนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แม่หมอมองว่าถ้าคุณยังมีโปรเจกต์หรือเป้าหมายอะไรที่มันยังไม่ได้อะ ก็ยังต้องให้คุณแสดงความพยายามนี้ต่อไปนะคะ แล้วมันจะมีชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดจากความทุ่มเทความพยายามของคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันคุ้มค่าจริงๆในการที่คุณลงมือลงแรงทำลงไปนะคะ ในส่วนของการเงินเนี่ยจะได้จากความสำเร็จของงานเช่นเดียวกันนะคะ ต้องบุกต้องลุยถึงจะสำเร็จนะคะ คนกองนี้ แล้วก็แม่หมอมองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกายสบายใจนะคะ มีมิตรภาพที่ดีอยู่รอบตัวเลยนะคะ การงานราบรื่นนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีหรือว่าได้คู่หูที่ดีนะคะ ในส่วนของการเงินก็มีความคล่องตัวสูงนะคะ มีเงินใช้จ่ายได้สบายๆเลยแล้วก็มองว่าคนกองนี้จะมีโชคลาภในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ในส่วนของคนโสดเนี่ยก็จะพบคนรักที่ถูกใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ อาจจะตกลงปรงใจกันเป็นแฟนในอนาคตนั่นเอง แล้วก็มองว่าคนรักที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ จะเป็นคนที่ support คุณดูแลคุณได้ดีมากๆนะคะ take care แล้วก็เอาใจใส่คุณดีมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีมากเช่นกันนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะรักกันมากยิ่งขึ้น เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ในส่วนของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แม่หมอมองว่าก็คือมันจะมีการจบจากความสัมพันธ์เดิมอะค่ะ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ที่มันดีกว่านะคะ เพราะแม่หมอมองว่าอะไรที่มันไม่ใช่อะค่ะ ยังไงมันก็ไม่ใช่นะคะ แต่อะไรที่เป็นของเราอะไม่ต้องพยายาม มันก็จะเป็นของเรานะคะจงอยู่อย่างให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ ถ้าคนอื่นไม่เห็นคุณค่าเรา เราก็ต้องเห็นคุณค่าแล้วก็รักในตัวเองนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สาม ใบนะคะ ซึ่งไพ่ Oracle สาม ใบนะคะ ก็จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ The energy is gaining momentum พลังงานกำลังได้รับแรงผลักดัน ไพ่ใบนี้เป็นลางบอกเหตุที่ดี บ่งบอกว่าคุณสามารถสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริงได้ แม้ว่ามันจะต้องใช้ความพยายามและคุณยังไม่ได้ถึงจุดนั้น แต่มองว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Nothing is yet set in stone ยังไม่มีอะไรแน่นอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้ได้ส่งสัญญาณว่าสถานการณ์ที่คุณถามถึงยังไม่มีข้อสรุป ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามกาลและเวลา ไพ่ Oracle ใบที่สาม Luck is on your side โชคเข้าข้างคุณ การเดินทางไกลในโลกกว้างของคุณมาถึงแล้ว และดูเหมือนว่าคุณจะสนุกกับมัน จงเดินหน้าต่อไปกับสิ่งที่หวังไว้ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing on a new venture พรในการผจญภัยครั้งใหม่นะคะ ก็อย่างที่แม่หมอบอกว่าคนกองเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะ ดังนั้นแล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่เสียทีนะคะ และขอให้คุณสนุกกับการเริ่มต้นใหม่ของคุณ และมีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่ของคุณทุกๆย่างก้าวในชีวิตคุณนะคะ หากพบเจออะไรที่มันบั่นทอนจิตใจก็ขอให้หลังจากนี้ชีวิตของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น และตลอดไปนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะที่คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าโชคลาภของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองต้องบอกเลยว่าคุณผ่านเรื่องราวอะไรมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน และรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะได้ไปเริ่มต้นใหม่เสียที เพราะคุณรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็หมดความอดทนกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะค่ะ มันจะมีการจบจากสิ่งเดิมเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่มันดีกว่านะคะ ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก้าวไปหาความหวังข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะ แม่หมอมองว่าสำหรับใครนะคะ ที่ตกงานอยู่หรือว่าอยากจะออกจากงาน แล้วไม่รู้ว่าลู่ทางมันจะไปตรงไหนนะคะ ก็สำหรับคนที่จะออกจากงานนะคะ ก็ให้ไปหาลู่ทางให้มันดีก่อนนะคะ ถ้าหาได้แล้วก็ไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ รวมถึงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครที่สถานการณ์ทั้งการงานและการเงินไม่ดีต้องบอกเลยว่าเดือนกรกฎาคมของเป็นเดือนของคุณจริงๆนะคะ เป็นเดือนที่จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจริงๆ ดวงการเงินของคนกองที่สองเนี่ยปังมากๆนะคะ การงานก็ปังเช่นเดียวกันนะคะ มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ดังที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีเป้าหมายหรือว่ามีโปรเจกต์ที่ลงมือทำไว้แล้วเนี่ย แต่มันยังไม่สำเร็จสักที เดือนกรกฎาคมจะสำเร็จดังใจหวังนะคะ แล้วก็มองว่าตัวคุณน่ะจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยจะเด่นมากเลยนะคะธุรกิจของคุณจะเป็นที่โจษจันแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะ นอกจากนี้ยังสร้างเม็ดเงินให้คุณได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้ต้องบอกเลยว่าคนกองนี้นอกจากมีเงินเยอะแล้ว คุณจะวางแผนในระยะยาวเพื่ออนาคตที่มั่นคงด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอมีเงินเข้ามาคุณก็จะทำเป็นเฉยเมยแล้วก็ใช้อย่าง ไม่ระมัดระวังนะคะ แต่แม่หมอมองว่าคนกองนี้จะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการวางแผนในระยะยาวเพื่ออนาคตของตัวเองมากขึ้นนะคะและถ้าเกิดว่าคนกองนี้มีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ จากที่แต่ก่อนเนี่ย เดียวดายเคว้งคว้างอ่ะ แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ สำหรับใครที่ทำบุญมานะคะ แม่หมอก็มองว่าผลบุญตรงนั้นน่ะช่วยเหลือคุณได้เยอะมากทีเดียวนะคะ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่คุณจะได้รับแสงสว่างแห่งชีวิตสักทีนะคะ แม่หมอมองว่าคนกองนี้จะมีการเดินทางโยกย้ายนะคะ เป็นไปได้ว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ชีพจรลงเท้าคุณเหมือนกันนะคะ แม่หมอมองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่มันดีกว่าเดิมนะคะ เป็นไปได้ว่าบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายแผนกก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันแปลไปได้ในเรื่องของการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนสถานที่อยู่ใหม่อะค่ะ แล้วก็มองว่าจะเป็นสถานที่อยู่ที่คุณสบายใจขึ้น แล้วก็ เหมือนจะสร้างเสริมให้คุณนะคะ มีสิริมงคลมากขึ้นนะคะ เหมือนเราไปอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วที่ตรงนั้นน่ะ มันสนับสนุนให้เราปังยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ทั้งการงานแล้วก็การเงินเลยนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่เราดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าการเงินน่ะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงแรกเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่นิ่ง เราต้องปรับสมดุลให้ดีซะก่อนนะคะ ในกรณีของคนที่ทำงานประจำเนี่ย บางทีอาจจะต้องรอเงินเดือนออกก่อนถึงค่อยใช้เงินไปในเรื่องที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าถ้าเงินเดือนยังไม่ออกเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ รอให้เงินเดือนมันนิ่งก่อนนะคะ แล้วก็แม่หมอมองว่าช่วงนี้จะมี งานเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากนะคะ เป็นช่วงเวลาที่งานพุ่งชนเยอะแล้วว่า แล้วก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะต้องเลือกอะไรดี เพราะว่าแต่ละอย่างอ่ะมันก็ดีทั้งนั้นเลย แต่แม่หมอมองว่าคุณจะตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็เลือกที่มันใช่กับตัวเองนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขกับการทำงานในที่ใหม่ด้วยนะคะ และหลังจากนี้ไปค่ะ หลังจากเดือนกรกฎาคมไปอะค่ะหรือว่าภายในเดือนกรกฎาคมอะค่ะ คุณก็จะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ สถานการณ์ทุกอย่างราบรื่นนะคะ ไม่ติดขัดเลยนะคะ การงานของคุณเนี่ยจะก้าวช้าๆนะคะ แต่ว่ามั่นคงนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็มีใช้จ่ายตามใจตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าคนกองนี้อาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งก็ได้นะคะ หามาก็อยากใช้ไปก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะต้องระมัดระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle สาม ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรก The energy is gaining momentum พลังงานกำลังได้รับแรงผลักดัน ไพ่ใบนี้เป็นลางบอกเหตุที่ดี บ่งบอกว่าคุณสามารถสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริงได้ แม้ว่ามันจะต้องใช้ความพยายาม และคุณยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่มองว่าคุณทำได้แน่นอน ไพ่ Oracle ใบที่สอง A new start is coming การเริ่มต้นใหม่กำลังจะมา นี่เป็นไพ่ที่มงคลที่สุดในสำรับ เป็นแง่บวกโดยสิ้นเชิง และชี้ให้เห็นถึงสิ่งใหม่ และน่าตื่นเต้นที่กำลังจะพัฒนา หากคุณมีเป้าหมายอยู่ คุณสามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้แน่นอนไพ่ Oracle ใบที่สาม Expect Powerful Change คาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง หากคุณต้องการคำยืนยันว่าคุณสามารถบรรลุเป้าหมายความหรือความฝันของคุณได้หรือไม่ คำตอบคือใช่ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ทรงพลัง แต่จงเตรียมพร้อม เพราะมันอาจจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก อย่างไรก็ตามทิศทางใหม่ๆ มักนำไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมเสมอ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing on a resolution นะคะ พรในการแก้ไขปัญหานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ จะส่งพรนะคะ มาให้คุณนะคะ นั่นก็คือพรในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าคุณจะมีอะไรก็ตามแต่รู้สึกมืดมนมืดแปดด้านนะคะ คุณจะพบทางออกของปัญหานะคะ และคุณจะรู้ว่าควรที่จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะชี้นำทางสว่างให้คุณนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้คุณโชคดีในเดือนกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี้มากๆเลยนะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าโชคลาภของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะมีหนึ่งสิ่งเลยไพ่บอกให้ระวังนะคะในเรื่องของการวิตกกังวลการคิดมากนะคะหรือว่าการกลัวอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะคะหรือคุณอาจจะลุ่มหลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าคนกองนี้อาจจะเป็นคนที่เสพติดกับการทำงานนะคะหรือว่าอาจจะเสพติดจะกับสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะที่เราอยากได้นะคะแล้วก็เราลุ่มหลงกับมันนะคะ แล้วก็แม่หมอมองว่าการงานมันค่อนข้างเครียดนะคะการเงินเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนหลอกนะคะอย่าไว้ใจใครแล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเพราะมันมีสิทธิ์ว่าคุณจะไม่ได้รับเงินคืนนะคะ สูงมากเลยนะคะแล้วก็แม่หมอมองว่าคนกองเนี้ยช่วงที่ผ่านมาหรืออาจจะถึงช่วงนี้เลยนะคืองานคุณหนักนะแล้วก็งานเยอะมากด้วยนะคะบางท่านไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ แต่ว่าคือก็เข้าใจแหละว่าคุณน่ะมุ่งมั่นแล้วก็ทำงานหนักทุกวันนี้ไม่ได้แค่เพื่อตัวเองอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเพื่อครอบครัวของคุณด้วยนะคะ คือคนกองนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างตัวตนนานเหมือนกันกว่าที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วแม่หมอเชื่อว่าคนขยันอย่างคุณน่ะยังไงก็ต้องมีวันที่มันสำเร็จมันต้องมีวันที่มันเป็นของเรานะคะคนกองนี้อย่าย่อท้อนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้คุณรักษาสมดุลนะคะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะบางทีการเครียดกับงานมากจนเกินไปมันจะทำให้ร่างกายของเราแย่นั่นเองนะคะเอ่อสำหรับเรื่องการเงินเนี่ยแม่หมอมองว่าช่วงนี้คุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่แปลกว่าทำไมคุณถึงทำงานหนักนะบางท่านเนี่ยต้องการที่จะทำงานหนักเพื่อที่จะได้เงินมา support ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผิดชอบแค่ตัวคนเดียวอาจจะต้องรับผิดชอบครอบครัวด้วยบางท่านเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวด้วยอาจจะต้องดูแลจัดการภาระหลายอย่างในครอบครัวรวมถึงตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันภาระมันค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาก็ได้หรืออาจจะเป็นช่วงนี้เนาะคือแม่บอกว่า มันจะต้องรอจังหวะที่มันดีกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเริ่มก้าวใหม่ช่วงนี้อาจจะต้องนิ่งไว้ก่อนถ้ามีสถานการณ์อะไรที่มันปั่นป่วนนะคะแล้วมันกระทบกับคุณโดยตรงเนี่ยหรืออาจจะทางอ้อมก็ตามแต่ให้คุณนิ่งไว้ก่อนช่วงนี้คุณต้องใจเย็นๆแล้วก็นิ่งให้มากนะคะ เพราะว่ามันจะมีความปั่นป่วนมาสร้างให้คุณกดดันนะคะซึ่ง ตอนนี้คุณยังถอยไม่ได้นะคุณจะต้องนิ่งไว้ก่อนรอจังหวะที่มันดีกว่านี้ก่อนแล้วค่อยก้าวออกมาหาแสงนะคะแม่หมอเชื่อว่า มันจะดีกว่านี้แน่นอนนะคะ การเงินเนี่ยก็อยากให้คุณสำรองเอาไว้หน่อยนะคะ ช่วงนี้อะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินไว้ให้ดีนะคะ โอ้กองนี้เหมือนจะเครียดใช่ไหมคะ แต่ว่าใจเย็นๆนะ มันมีด้านร้ายเนี่ยมันก็ยังมีด้านดีเสมอ มันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะอยู่กับด้านร้ายเนี่ยไปตลอดชีวิตนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีสิ่งที่ดีเพื่อมาทดแทนกันเสมอนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนกองเนี้ย หลังจากเนี้ยนะ คุณไม่ต้องกลัวนะ หลังจากเนี้ยตั้งแต่คุณมาดูไพ่อ่ะ อาจจะอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี่แหละ แต่อาจจะยังไม่ใช่ต้นเดือนนะ อาจจะอยู่กลางๆเดือนนะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะคะ คุณจะพบแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ มีโชคในเรื่องงานนะคะ ใครที่ตกงานอยู่ หรือใครที่กำลังจะออกจากงานและกำลังจะหางานใหม่ บอกเลยว่าคุณจะได้งานใหม่นะคะ และเป็นงานที่คุณมีความสุขมากนะคะ เป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และตัวคุณเองมีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะ หรือมันเป็นไปได้เลยว่าบางท่านอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็ได้ บางท่านอาจจะหันไปทำงานของตัวเอง อาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าทำงานพวกแพลตฟอร์มออนไลน์สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็จะปังมากๆเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ซึ่งแม่หมอมองว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์ที่จะดังได้บนโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็เชื่อว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างคุณน่ะ แน่นอนว่าอาจจะต้องรังสรรค์ผลงานที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยเขาตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ มองว่าคุณน่าจะสร้างเงินจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้อะค่ะ แล้วก็มองว่าคุณจะร่ำรวย เพราะว่าการขยันทำมาหากินของคุณนั่นเองนะคะซึ่งคนกองนี้ขยันอยู่แล้ว ยังไงก็ร่ำรวยนะคะ มันไม่รวยก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนแล้วนะคะ เพราะว่าคนกองนี้ไม่หยุดทำงานเลย แต่หนึ่งสิ่งที่แม่หมอขอย้ำเลยก็คือพักผ่อนบ้างนะคะ อย่าใช้งานร่างกายของตัวเองหนักไป คุณเป็นมนุษย์ คุณไม่ใช่หุ่นยนต์ ขนาดหุ่นยนต์เนี่ย มันยังมีวันพักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นมนุษย์เราก็ต้องพักบ้างนะคะ มันไม่มีอะไรแข็งแรงไปตลอดนะคะ ไม่มีอะไรอยู่ยงคงกระพันไปตลอดนะคะ ทุกอย่างต้องมีวันเสื่อมสลายนะคะ และก็มองว่าจากนี้คุณจะมีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ เพราะว่ามันมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณโปรเจกต์ที่คุณทำไว้มันอาจจะผ่าน หรือว่าโปรเจกต์ที่คุณคิดไว้ว่า มันไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะ แต่ว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ และมีความสุขสักทีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะทำ YouTube อยู่แล้วยังไม่ได้รับผลสำเร็จเลยนะคะ ยังไม่ได้สร้างรายได้ได้เลยนะคะ เดือนกรกฎาคมค่ะ มันจะเห็นผลนะคะ หรือบางคนที่ทำธุรกิจนะคะ แล้วรู้สึกว่าเออมันจะไปไม่รอดแล้วอ่ะ มันนิ่งมานานแล้วอ่ะ ตอนนี้มันเป็นฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วนะคะ คนกองนี้จะได้รับสิ่งที่ตัวเองหวัง สิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าไว้นะคะ จะได้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนกองที่สามมากๆสำหรับใครที่กำลังต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคอยู่เนี่ยแม่หมอมองว่าคุณทำได้แน่นอนและเชื่อเหลือเกินว่าคุณทำได้จริงๆคนอย่างคุณน่ะเก่งอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวงานหนักแค่ไหนคุณยังผ่านมาแล้วอ่ะเรื่องแค่นี้ที่มันจะต้องอยู่กับคุณไปตลอดอ่ะแม่หมอก็เชื่อว่าคุณทำได้อยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Conclusions are within reach บทสรุปอยู่ใกล้แค่เอื้อมหากคุณได้ไพ่ใบนี้แสดงว่าสิ่งที่คุณถามถึงกำลังจะถึงจุดสูงสุดหรือเพิ่งจะผ่านพ้นไปและตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้วหน้าที่ของคุณคือทำมันให้เต็มที่และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไพ่ Oracle ใบที่สอง Meditate and Contemplate ทำสมาธิและไตร่ตรองอาจมีเรื่องราวเข้ามาทำให้คุณสับสนในระหว่างนี้ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และตั้งสมาธิให้มั่นแล้วทุกอย่างจะสำเร็จเองไพ่ Oracle ใบที่สาม Your dreams need a practical plan ความฝันของคุณจำเป็นต้องมีแผนปฏิบัติคุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการโดยจินตนาการคาดหวังและรอรับมันแต่คุณต้องสร้างความสมดุลด้วยการก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณให้ได้มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing of forgiveness พรแห่งการให้อภัย อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคนกองนี้จะต้องพบเจอเรื่องราวที่มัน เป็นเรื่องราวที่มืดมิดในจิตใจหรือเรื่องราวที่ว่าคุณอาจจะโดนโกงโดนหลอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณให้อภัยพวกเขานะคะคิดซะว่ามันผลพวงของการกระทำที่เราอาจจะเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะจนทำให้เราต้องมาพบเจอในชาตินี้แม่หมอเข้าใจดีว่าไม่ว่าจะทำกรรมหรืออะไรมาตั้งแต่ชาติไหนมันจะมีคนคิดว่าแบบมันก็ไม่ควรที่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะซึ่งแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจนะคะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันพูดยากจริงๆนะคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณให้อภัยเขาแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าเพราะหลังจากนี้ไปอ่ะหลังจากที่คุณให้อภัยเขาอโหสิกรรมให้เขาแล้วนะคะชีวิตคุณจะพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฝันไว้นะคะมันจะได้ดังใจหวังของคุณแล้วนะคะขอให้คุณอโหสิกรรมให้เขาและทุกๆอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนกองที่สามมากๆเลยนะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ